มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งวิธีการผัดหมูสูตรเด็ด สูตรเด็ด สูตรเด็ดพี่น้อง ใส่พริกแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมัน ผัดหมู สูตรเด็ด เด็ดแท้พี่น้องเอ้ย งานนี่ เครื่องปรุงข่อย ใส่มะเขือ ใส่ถั่ว โอ้ย พร้อมใบมะกรูดด้วยพี่น้อง ผัดหมู ใส่มะเขือ ใส่ถั่วครับ เด้อ มาเด้อ มาเบิ่งสูตรกัน น้ำมันกำลังเดือดครับ อุ้ย ข่อยลืมตำพริกแกง โอ้ย ขอเวลาตำพริกแกงก่อนเด้อครับ โอ้ย ตุ๊ดๆๆ ขอเวลาแป๊บนึง พริกแกงก่อนครับ ผัดหมู ใส่ถั่ว ใส่มะเขือ สูตรเด็ด เด็ดอีกแล้ว สูตรประหยัดเด้อพี่น้อง สูตรประหยัด นี่เฮาตำพริกแกง พริกบ้านๆ ใส่พริกลงไป ตำพี่น้อง หมูสูตรเด็ด ใส่ถั่ว อุ้ย อุ้ย กระดอนกระเด็นไปทั่ว อุ้ย ตำพริกแกงพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ผัดหมูใส่ถั่ว ใส่มะเขือ รวมมิตร โอ้โห โอ้ย น้ำมันก็เดือดแฮงแล้ว เด็ดเด็ดพี่น้อง โอ้โห ใส่หมูลงไป พริกข่อยคือดำปื้อๆ สิเนาะ โอ้ย ผัดหมูใส่ถั่ว ใส่มะเขือ สูตรเด็ด สูตรพริกดำ ใบมะกรูดก็ดำ สูตรประหยัดเด้อพี่น้อง โอ้ แต่ละปีข่อยอยู่ไสเนาะ ฮ้อนมือ โอ้ย โอ้ย โอ้ กล้องข่อยเป็นแบบนี้ คือฮ้อนมือซะเนาะ ผัดหมู พี่น้องเอ้ย ผัดหมูใส่มะเขือใส่ถั่ว สูตรประหยัด สูตรแบบน้ำพริก บ่ต้องไปซื้อพริกแกงยากครับ ตำเอง เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเองพี่น้อง ยุคนี้รัดเข็มขัดไว้ก่อนครับ ปลาลงไป ตามติดด้วยแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แป้งนัว ใส่หลายโลด มันแซ่บ เริ่มเด้อ กินนำกันเลยครับ โอ้ย ลวกปาก โอ้ย พริก ผมรักพริก ของแท้ พริกต้องสีดำ ผัดหมูใส่ถั่วใส่มะเขือ สูตรเด็ด สุดท้ายด้วยใบมะกรูด สมุนไพร ผัดถั่วสูตรข่อยบ่มีหยังหลายครับ สูตรประหยัดประหยัดเนาะ เบิ่งเอาโลด โอ้ย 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 กล้องข่อยคือเป็นแบบนี้ เด้อ มาเด้อ ผัดหมูใส่มะเขือ ใส่ถั่ว ใส่ใบมะกรูด สูตรประหยัด ผัดหมูสูตรเด็ด สูตรนี้ต้องพริกต้องสีดำ ถึงจะเป็นของแท้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มากินนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง